เก๋แพ็คอ่ะ
ลูกเอาเงินให้ซื้อรถในเดือนเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อไม่ใช่ครับ มันไม่มีลูกชายไม่มีเงินให้พ่อซื้อรถหรอกครับ
เอาเอาเงินเขาบอกว่าเนี่ย เงินเนี่ยเป็นเงินของลูกชาย
ไม่ใช่ติดหนี้ครับ
ครับไม่ใช่ผมจะถามว่าไอ้รถคันเนี้ย นะคันขาวนี่เป็นรถชื่อ
มีกี่คนครับ
ไปไป
ไม่ครับออกมาครับ
มามามาครับมาครับ
ผู้หญิงผู้หญิง
สีขาวห้องสีขาวห้องเริ่มเริ่ม
ชื่ออะไร จะเป็นจะเป็นภาษา
แล้วเป็นอะไรกับบ้านหลังนี้ลูกเป็นหลานเป็นอะไร
เป็นลูกสาว
เป็นเจ้าเจ้าบ้านหลังนี้เนาะ
ที่สี่หมู่แปดตำบลเลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่านซึ่งเป็นบ้านหลังนี้ถูกต้องไหมคะค่ะแล้วก็มีพ่อเนาะเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวจะให้ทางคุณพ่อเนี่ย ค่ะ
เซ็น เซ็นหน้าแรกกัน
หกศอกสามเมตรครับ ไม้ตัวนี้นี่ไม้ไม้ที่ตัดมายังยังไม่ได้ไปทำบ้านใช่ไหม
ยัง
ไม่มีแต่ด้าม
ไป เวียงสาได้
ขยายผลแล้วก็ใช้พรบมาตรการในการสมคบสนับสนุน แล้วก็ออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้อง แต่ตัวผู้ผู้ ถูกหมายจับในตอนนี้ หลบหนีไปซึ่งพวกเรากำลังตามอยู่ แต่เราจะตามอยู่ ถึงแม้จะเป็นรายเล็กๆเนี่ยแต่อยากจะรู้ว่ามาจากไหนนะอันนี้ก็จะขยายต่อไป
ก็แปลว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยอาจจะไม่ใช่